สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่เป็นสาวก Vios ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ กับตัว Vios 1.5e ปี 2018 นะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ณัฐนำมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครที่มีแผนออกรถช่วงนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวดอกเบี้ยรถดนใจนะคะ 4 ปี 2.59% 5 ปี 2.79%หรือใครอยากผ่อน 6 ปี 7 ปี ดอกเบี้ยเพียง 2.99%เท่านั้นนะคะ ตัวดอกเบี้ยพิเศษนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ เหลือเวลาอีกแค่ 4 วันเนาะใครที่มีแคมเปญออกรถช่วงนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ก่อนที่ตัวดอกเบี้ยพิเศษจะหมดอายุลงนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ โทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ หรือใครที่สนใจออกรถแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ในส่วนของป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ 7กไก่มม้า 3704 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้าสวยๆเลยนะ สันเหลี่ยมคมเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสำหรับคันนี้นะคะ แต่ใช่ว่าจะไม่มีตำหนินะ เพราะว่าในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ มีร่องรอยของการโดนเบียดมานิดนึงเนาะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้าณัฐมารีวิวกันแบบเรียวๆแบบสดๆให้ดูเลยนะคะอันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่สวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีชนเขาเรียกว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ตัวข้อมูลของรถนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมจากโตโยต้านะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์เลยนะคันนี้นะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในกลมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้ามือจับประตูสีด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานเลยโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อ ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยพลาสติกขึ้นรูปสี pink gold นะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ เดี๋ยวณัฐสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะมากนะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ นี่เลยนะ เลขไมล์อยู่เพียง 120,287 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ลูกค้าเช็คข้อมูลจากศูนย์บริการได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold นะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์เลยนะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มตรงกลางนะคะ เป็นเบาะ จากโรงงานเลยนะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สเปคของ Vios เขาเลยนะ เบาะจะเป็นแบบนี้นะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆนะลูกค้า นอกจากลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะคะของเรานะ ยังมีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะ โดยบริษัทตรวจรถชั้นนำนะคะ ลูกค้า สวยๆ คันนี้นะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดเนี่ยออกคนเดียวได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งกันสบายๆนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลาง1ที่นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะลูกค้าสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะนี่ ขอบยางดึงดูได้เลยนะคะ ตัวสปอร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดนะ เบอร์โทรณัฐนะคะ 982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้ ณัฐยินดีให้บริการนะ แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่มม้า 3704 กรุงเทพมหานครนะ สวยๆ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ลูกค้านี่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลตะเข็บรอยเย็บต่างๆเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ขอบยางนะจิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บชัดเจนนะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ ตะเข็บรอยเย็บต่างๆเนี่ยคือเดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ส่วนคานด้านหลังนะคะนี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัด ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะ ล้ออะไหล่นะคะยังอยู่นะคะ ถุงเครื่องมือยังอยู่นะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ บอดี้ด้านข้างนะคะนี่ซีลนะคะ สีไข่ไก่เดิมๆจากโรงงานสปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 บาทเท่านั้นนะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ารอบคันเนี่ยไม่มีการชนหนักเลยนะ การันตีให้นะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะนี่แผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะคะ รถปี 2018 นะ เช็คประวัติศูนย์บริการได้เลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย สภาพสวยเลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคันนี้นะคะ สภาพสวยเลย กระจกหน้ารถนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ณัฐแนะนำคันนี้นะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าต้องบอกเลยว่า Vios นะคะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอึดถึกทนนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีสำหรับเพชรยนต์นะคะ ติด top five ทุกเดือนนะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 6,200 บาทเท่านั้น ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจนะโทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ 9195 E20 ถึง E85 เนี่ยเติมได้เลยนะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพนะคะเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบจากศูนย์บริการได้นะคะ การชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ เบ้าโช้คนะคะ เดิมๆ สปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตด้านในเดิมๆนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยลูกค้าสภาพสวยเลยนะคะคันนี้รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังนะ ในส่วนของมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตตรงแก้มอีกหนึ่งข้างก็ไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในเดิมๆนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ Vios 1.5e ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะ อยู่เพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนแบบผ่อนสบายๆนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ วันนี้นะคะ ณัฐก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ